สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรถไถสายหวานนะครับ ไม่ได้ไลฟ์มา น่าจะ สี่ห้า เดือนได้แล้วนะครับ สี่ห้า เดือนที่นะครับไม่มีเวลาจนลืมไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะคุยหัวข้อเรื่อง ฟุตบอลนะครับ พรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ที่สามนี้นะครับ ศึกชิงหัวตารางนะครับ ศึกชิงจ่าฝูงนะครับ ของสัปดาห์ที่สามนะครับ ก็นะครับเป็นการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับ ทั้งสองทีมนะครับ เล่นมาสองนัดชนะสองนัดทั้งสองทีมนะครับ ในส่วนของเจ้าบ้านนะครับ ตัวสำคัญเจ็บนะครับ แบ็คขวาที่ได้มาใหม่นะครับ เจ็บแล้วนะครับ เป็นแฮมสตริงนะครับ มีตัวเจ็บมีเจเรมี่ฟิมปงนะครับ แล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ ตัวหลักๆนะครับแบ็คขวาเพิ่งได้มานะครับ ปล่อยเทนไป นัดที่แล้วใช้โซบอสไลน์นะครับมาเล่นเป็นแบ็คขวา นัดนี้ถ้าฟิมปงไม่มานะครับ ก็โซบอสไลน์เหมือนเดิมอ๋ออาจจะมีนะครับ อาจจะเป็นโจโกเมสนะครับ อีกคนหนึ่งโซบอสไลน์น่าจะได้ขึ้นไปเล่นมิดฟิลด์นะครับตำแหน่งที่เขาชอบนะครับแบ็คขวาน่าจะเป็นโจโกเมสแล้วนะครับแม็กอลิสเตอร์ก็นัดที่แล้วบอกเช็คฟิตนะครับนัดนี้ไม่รู้พอไหมนะครับนัดที่แล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับบางบางสายข่าวบอกเช็คฟิตนะครับ ส่วนข่าวกองหลังนะครับ ได้ยินว่าลิเวอร์พูลยื่นนะครับสามสิบห้าล้านปอนด์นะครับ ขอซื้อมาร์เกฮีนะครับ เอาเป็นว่าเอาไปถึงจัดตัวผู้เล่นนะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแบ็กซ้ายผู้รักษาประตูเป็นอาริซอนนะครับ แบ็กซ้ายเป็นเคอร์เคส ขวาเป็นโจโกเมสนะครับ คาดคาดว่านะครับในเกมนี้คู่เซนเตอร์ก็ฟานไดกับโกนาเต้เหมือนเดิมนะครับ ตัวรับสองตัวก็เป็นซูบอสไลกับกาเฟนแบกนะครับ ส่วนสามตัวบนนะครับฝั่งขวาเป็นซาร่านะครับ การตรงกลางเป็นฟอรินเวียดซ้ายเป็นซ้ายเป็นกักโปนะครับ ส่วนหน้าตัวเป้าเป็นอูโกเอกิติเก้นะครับช่วงนี้ฟอร์มจัดจ้านเหลือเกินนะครับ ยิงไปแล้วสองนะครับ มีแอสซิสต์ด้วยนะครับ มาทางฝั่งตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลบ้างนะครับ อาร์เซนอลนัดที่แล้วนะครับ เสียผู้เล่นตัวหลักไปสองตัวนะครับ คือกัปตันมาร์ตินโอเดการ์ดกับบุกโยซาก้านะครับซาก้าเจ็บยาวนะครับ เป็น hamstring มีข่าวบอกว่าจะกลับมาช่วงปลายเดือนหน้าเลยนะครับ ปลายกันยานะครับ โอเดการ์ดเช็คฟิตนะครับ เจ็บหัวไหล่มาดูที่ตัวผู้เล่นนะครับ ช่วงนี้แบ็กซ้ายให้คาราฟิโอลี่นะครับกำลังเติมเลยนะครับ มีสองแอสซิสต์แล้วนะครับคาราฟิโอลี่และมีหนึ่งประตูนะครับ เป็นแบ็กที่ดูเข้ากับทีมมากนะครับดูพร้อมมาก ทั้งเติมนะครับ ทั้งเปิดทั้งยิงนะครับด้วยร่างกายที่สูงใหญ่นะครับ แบ็คขวาเป็นเจเรียนทิมเบอร์นะครับช่วงนี้ก็กำลังฟอร์มขึ้นสุดนะครับ มีแล้วสองประตูนะครับสำหรับเจเรียนทิมเบอร์คู่กคู่กองหลังก็เป็นวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมากาเยสเหมือนเดิมนะครับอาร์เซนอลมา สี่ สาม สาม นะครับสามตัววันนี้เรียงจากซ้ายไปก่อนน่าจะเป็นมิเกลเมริโนนะครับกลางเป็นเดแคนไลและก็ขวาขวาเป็นซูบิเมนดี้นะครับ ก็ส่วนสามตัวบนนะครับก็เจอปัญหาแล้วนะครับนัดนี้อาจจะใช้เอเซ่เป็นนัดแรกนะครับ อาจจะ drop มาติเนลลี่ก่อนนะครับ ใช้เอเซ่เล่นทางซ้าย ขวาเป็นมาดูเอเก้ก่อนนะครับ วันนี้น่าจะมาดูเอเก้แล้วก็ตัวเป้าเป็นวิกตอร์โยเคเลสเหมือนเดิมนะครับ ก็ นัดนี้เล่นในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับ เสียงเชียร์มีผลแน่นอนนะครับ ก็ หลายสำนักนะครับอย่าง อัลกูรูนะครับอย่างคาราเกอร์ก็บอกว่า ลิเวอร์พูลจะเฉือนนะครับ จะเฉือนได้เก็บสามแต้มในบ้านได้นะครับ ส่วนเอียนไรท์นะครับก็บอกว่า อาร์เซนอลน่าจะพอเสมอได้นะครับน่าจะยัน เสมอในบ้านของลิเวอร์พูลได้น่าจะแบ่งแต้มได้นะครับ สองนัดแรกนะครับลิเวอร์พูลเสียมาสี่ประตูนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่า ก็มี ช่องโหว่พอสมควรนะครับทักทายครับคุณวันเพ็ญนะครับ อัธทรัพย์นะครับ ก็ ส่วน โทษนะฮะมีสายเข้า อ่ะนะครับก็ต้อง มีงานเข้ามางานด่วนเข้ามานะครับอ่ะ ก็ นะครับสรุป วันนี้อาร์เซนอลน่าจะ แช่แต้มได้คิดว่านะครับอ่ะ เสมอกันสัก หนึ่งหนึ่ง สองสอง ประมาณนี้นะครับหรือถ้าฝั่ง มีฝั่งชนะก็จะเป็นลิเวอร์พูลนะครับอาจจะ สามสอง ประมาณนี้อ่ะ แต่ว่าอาร์เซนอลเสียประตูแน่นอนครับอ่ะหลังจากที่ clean sheet มานะครับเปิดฤดูกาลมายังไม่เสียเลยนะครับ ชนะเกมศูนย์มานะครับส่วนลิเวอร์พูลชนะแบบเสียมานัดละสองประตูนะครับ อ่ะโอเคงานเข้านะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะครับขอบคุณคุณวันเพ็ญอัตทรัพย์ด้วย นะครับ ไว้มาคุยกันใหม่นะครับถ้า มีโอกาส จะ จะ สามสอง นะครับ หรือว่าอาร์เซนอลอาจจะ หักปากกาเซียนนะครับเพราะว่าตัวเล่นก็ สำรองปีนี้นะครับอาร์เซนอลได้ตัวที่แปดมาแล้วนะครับ ปีโรอินคาปิเย่นะครับนักเตะรายที่แปดนะครับ ก็ยังมีเวลาอีกหนึ่งวันนะครับ ถ้าได้ปล่อยนักเตะออกอีกก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะมีอาร์เซนอลอาจจะมีเซอร์ไพรส์คนที่เก้าอะไรแบบนี้นะครับอ่ะ ขอบคุณที่รับชมตอนนี้ครับเดี๋ยวขอลาไปนะครับมีธุระด่วนเข้ามา ขอบคุณและสวัสดีครับ